สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวมินตราจันนวล จากกลุ่มเยาวชนวัยใสใส่ใจสิ่งแวดล้อม ตามโครงการเยาวชนพลยุติธรรม โรงเรียนสหัสขันธ์ศึกษา สำหรับวันนี้ดิฉันนำสาระความรู้มาฝากท่านผู้ฟังค่ะ ในหัวข้อเรื่องการรีไซเคิล ตอนความตื่นตัวด้านสิ่งแวดล้อมในประเทศญี่ปุ่น ตอนที่หนึ่ง ท่านผู้ฟังคะ วันนี้ดิฉันจะขอนำเรื่องความตื่นตัวของประเทศญี่ปุ่นในการจัดการสิ่งแวดล้อมมานำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะ ประเทศญี่ปุ่นเป็นหมู่เกาะที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออก อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก มีเนื้อที่กว่า สามแสนแปดหมื่น ตารางกิโลเมตร มีประชากรมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านคน เมืองหลวงของญี่ปุ่นคือ กรุงโตเกียว จากการที่ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เกิดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม เช่นเดียวกับประเทศที่พัฒนาแล้วอื่นๆ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องโลกร้อน ซึ่งเป็นเรื่องที่รัฐบาลญี่ปุ่นให้ความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะ เนื่องจากการที่ญี่ปุ่นและประเทศต่างๆ ได้ลงนามในพิธีสารเกียวโต อันมีเป้าหมายในการลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นสาเหตุของสภาวะโลกร้อนนั่นเอง และจากสาเหตุดังกล่าว ในประเทศญี่ปุ่นจึงเริ่มมีการตื่นตัวในเรื่องของการลดมลภาวะทางอากาศ โดยเฉพาะการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ในตอนต่อไปเราจะมาฟังกันต่อถึงความตื่นตัวและแนวทางในการดำเนินการด้านสิ่งแวดล้อมในประเทศญี่ปุ่นกันนะคะ สำหรับวันนี้เวลาของเยาวชนวัยใสใส่ใจสิ่งแวดล้อมก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกับสาระดีๆอย่างนี้ได้อีกในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ